สวัสดี วันนี้ก็มาถึงคำว่าสมควร เราเคยได้ยินได้ฟัง พอเราทำอะไรต่างๆ เออ มันได้ดีก็เออ มันไม่มากนัก ได้ดีพอสมควร แล้วก็บางทีไปฟังพระพูด บอกว่าเท่านี้พอหรือยัง พระท่านก็บอกว่าสมควร อย่างนี้มันเป็นสำนวนหนึ่ง ที่พวกเราใช้กันอยู่ แต่เมื่อมาใช้ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ย มันก็มาอยู่ที่สมควร สมควรนี่ก็คิดว่าไม่มากนัก แต่ว่าก็คงไม่น้อยไป ก็เลยใช้คำว่าสมควรซะ มันก็คงจะเข้ากันได้ก็ว่าความพอดี ความพอดีพอดีก็เรียกว่าสมควรแล้ว ถ้าหากว่ามันไม่พอดีมันก็ไม่สมควร เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงมรรคที่พระพุทธเจ้าแสดง ก็แสดงว่า มัชฌิมาปฏิปทา คือหนทางกลางเป็นหนทางพอดี เรียกอีกนัยยะหนึ่งก็เรียกว่าหนทางดี ดีพอสมควร คือสมน้ำสมเนื้ออย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เมื่อจะแปลต่อไป ก็แปลว่าพอดิบพอดี คำว่าพอดีเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทำให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็สำเร็จได้ดีจริงๆด้วย ถ้ามันไม่พอดีแล้วมันจะไม่สำเร็จ แต่ถ้าพอดีแล้วก็จะสำเร็จได้ เราเคยเห็นคนเขาสร้างบ้านสร้างเรือน สร้างบ้านสร้างเรือนเขาก็ต้องสร้างให้พอดี เวลาได้ไม้มามันก็ยาวอยู่ แต่พอเวลาจะตัดเป็นขื่อก็ต้องตัดพอดีผิดนิ้วหนึ่งก็ไม่ได้ ก็ใส่เข้าไปไม่ได้ อย่างเนี้ยหรือเขาจะมาตัดจั่วมันก็จะต้องทำแต่พอดีพอดี หรือเขาจะมาตัดจันทัน ก็ต้องทำแต่พอดีพอดี หรือเขาจะตัดแปรตินน้ำ เขาก็ต้องตัดพอดีถ้าเกินพอดีไปมันก็ใส่ไม่เข้า ถ้าสั้นกว่านั้นมันก็ไม่ต้องใส่ แต่มันก็สำเร็จได้ตรงที่พอดี เพราะฉะนั้นคำที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดง ว่าเหตุปัจจโย มีเหตุเป็นปัจจัย ทุกอย่างจะต้องมีเหตุเป็นปัจจัย ไม่มีเหตุมันก็มีปัจจัยอะไรต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหตุที่เป็นปัจจัยเนี่ยมันมีหลายอย่าง เช่นว่า เราจะทำไมเราถึงต้องสร้างบ้าน เหตุมันก็คือฝนมันจะตกแดดมันจะออกหนาวหนาวร้อนร้อน เหตุใดเราจะต้องใส่เสื้อผ้าก็ปกป้องความละอาย เหตุใด เราจึงจะต้องทำนาทำสวนก็เพราะต้องการอาหาร มันมีเหตุ เพราะฉะนั้นท่านถึงพูดอีกคำหนึ่งว่าเมื่อมีเหตุก็มีเทศนา พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมในที่ไหนก็ทรงปรารภเหตุ เช่นอย่างปัญจวัคคีย์ ฟังธรรมท่านก็ปรารภเหตุว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยถือเนื้อถือตัวถือตนว่าเป็นพราหมณ์ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ นี่เป็นเหตุ ให้พระองค์แสดงอนัตตลกนสูตรว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้สำเร็จสมความมุ่งหมาย แล้วก็ไปถึงท่านชฎิลทั้งพันสาม ชฎิลทั้งพันสามนั้น ก็มีเหตุก็คือว่า จุดไฟ อะไรอะไรก็เอามาเผาไฟ เพื่อที่จะให้ มันทรัพย์สินสมบัติคนตายไปหรืออะไรไปอย่างนี้ เออเผาไฟแล้วก็จะให้เขาให้ได้ เขาเรียกว่าบูชาเพลิง เมื่อพระพุทธเจ้าไปถึงก็จะตรัส ให้พวกท่านปัญจวชฎิลทั้งพันสามได้สำเร็จ พระองค์ก็ยกไฟขึ้นมา อันนั้นมันไฟธรรมดาแต่ไฟที่เราจะต้องกำจัดนั้น ก็คือราคะ พระองค์แสดงว่าราคะกินาโทสกินาโมหกินา ราคะความกำหนัดยินดี เป็นไฟกองหนึ่งโทสะความร้ายกาจผูกอาฆาตจองเวร ก็เป็นไฟกองหนึ่ง โมหะความหลงไม่รู้จริง ก็เป็นไฟกองหนึ่ง เมื่อท่านชฎิลทั้งพันสามได้ฟังหนทางพอดีมีเหตุผล ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นในตัวเราที่เราจะพากันปฏิบัติให้บรรลุ หรือเราจะทำงานต่างๆนั้น เราก็ต้องมีเหตุ มีเหตุมีผลว่า เราเนี่ยตั้งใจขนาดไหน เมื่อตั้งใจจะทำบุญทาน เราก็ต้องมีเหตุ ที่ว่าเราจะต้องหาอาหารหากับข้าวหาสิ่งของ หาจีวรหา บาตรหาอะไรต่างๆเพื่อที่จะไปทำบุญทาน หรือว่าจะไปหาที่ว่าจะบริจาคสร้างกุฏิวิหาร ศาลาการประเรียนอันนั้นก็เรียกว่าเป็นเหตุ แล้วทำให้เรา มีเงินมีทองตามสมควรก็ได้ไปบริจาค นี่ในฐานะหนึ่ง เมื่อเราจะยกฐานะของเราขึ้น ก็เราก็ไปจำศีลคำว่าจำศีลนั้น จะเป็นศีลห้าก็ได้จะเป็นศีลแปดก็ได้ เมื่อเราไปจำศีลก็ยกระดับตัวเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นั่นเป็นเหตุ แล้วก็ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็บวชเป็นพระภิกษุเป็นสามเณร ก็เรียกว่า จำศีลมากขึ้น เรียกว่ายกระดับตัวเราเราจะอยู่ในฐานะนั้น ในเท่านี้เหตุผลก็ยังไม่ไม่พอ ไม่พอที่ว่าจะนำตัวของเรา ให้ไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน ก็จำเป็นต้องมีการทำสมาธิภาวนา เมื่อทำสมาธิภาวนาก็ต้องหาหนทางที่ถูกอีก หนทางที่ถูกก็คือสัมมาสมาธิ ที่เป็น ที่เป็นอยู่ในมรรคแปดองค์ที่แปดเรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิจะเป็นการที่จะสร้างสมพลังจิต เมื่อสร้างสมพลังจิตได้แล้วมันก็จะเกิดพอความพอเพียง เเพราะว่าเมื่อสามารถทำสมาธิได้การผลิตพลังจิตก็เกิดขึ้น พลังจิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็น ธรรมะหรือเรียกว่าธรรมะจักษุ ทำให้บุคคลมองเห็นธรรม มองเห็นธรรมก็คือมองเห็นความจริงพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการที่บุคคลจะทำตนให้บรรลุนั้นก็ต้องทำพอดี ทำเกินไปอดข้าวอดปลาตายเปล่า ก็เลยไม่ไม่ได้พ้นกัน ตายซะก่อน เพราะว่าทรมานตนมากเกินไปก็เลยไม่ได้บรรลุเสียผล แต่เมื่อ พยายามทำพอเหมาะพอดี ไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อไปก็ได้สำเร็จอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายคำว่าสมควรสมควรนั้น ท่านจงพิจารณาดูเถอะ ว่าท่านผู้ที่บัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมานั้น ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งดังนั้น เราท่านทั้งหลายจงสร้างความสมควรให้แก่ตัวของเราเพื่อประโยชน์ในกาธิกริยานัง งามในเบื้องต้นเพื่อประโยชน์มัชเชกริยานังงามในท่ามกลาง เพื่อประโยชน์ปริโยสานกริยานังเพื่องามในที่สุด เราทำพอเหมาะแล้วก็ได้สำเร็จสมความปรารถนาสวัสดี
Sa.